เอาแล้วก็กราบสวัสดีด้วยนะครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมมีวิธีการถอนเงินนะครับ มาให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าวิธีการถอนเงินเนี่ยที่ผมจะบอก จะสิ้นสุดแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าพวกเรานะครับ สามารถที่จะเล่นได้ภายในหนึ่งเดือนหรือว่าสองเดือนนี้นะครับ ผมจะไม่รับแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าอยากเล่นนะครับใครอยากเล่นหรือว่าอยากถอนเงินเร็วๆนะครับ ก็ทักมาสมัครกันเร็วๆนะครับ ทุกคนเพราะว่าอีก สองสาม เดือนนี้ผมจะไม่รับแล้วนะครับ เพราะว่าวิธีการถอนเงินของผมเนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่นมากนะครับ ก็เลยทำให้โดนดราม่าบ่อยนะครับ ทุกคนโดนดราม่านะครับ โอเคครับ ถ้าใครนะครับที่อยากเล่นก็เข้ามาสมัครกันนะครับ เร็วๆเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าโดนดราม่าเยอะเกินนะครับทุกคนก็เลยแบบ คิดว่าผมไม่ทำดีกว่านะ ผมจะทำอีกประมาณ สองสาม เดือนครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่สมัครแล้วนะครับ ก็มาเล่นมาถอนเงินได้เรื่อยๆนะครับ ถอนเงินได้ตลอดเลยนะครับ ทุกคน โอเคครับทุกคนเข้าใจกันนะครับ ก็มีวิธีการถอนเงินแบบ ทุกคนอาจจะตื่นตื่นแบบยังไงคิดแบบ จะเล่นได้นานแต่ว่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าวิธีการถอนเงินของผมเนี่ยมันมันง่ายเกินไปนะทุกคนมันง่ายเกิน คือว่ามันง่ายเกินไปที่ทุกคนทำได้หมดน่ะ มันไม่เหมือนกับแม่ค้าคนอื่นนะครับ ก็เลยทำให้แม่ค้าคนอื่นนะครับมาดราม่าผมเยอะมากนะครับทุกคน ก็ผมจะเลิกที่จะทำนะครับเพราะว่าโดนที่ผมบอกนี่แหละครับนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมยังรับอยู่นะครับ ยังรับสมัครยังรับเล่นอยู่นะครับ ประมาณอีก สองสาม เดือนครับทุกคนก็เข้ามาเล่นกันนะครับ อีก สองสาม เดือนนี้เราก็เล่นได้นะครับ ถ้าสมัครไปแล้วก็สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับ โอเคครับทุกคนเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็คลิปต่อไปนะครับก็เราจะมีเกมซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็มีเว็บไซต์นะครับ มีเว็บไซต์เข้ามาบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเกมซอฟต์แวร์ของเราอาจจะไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ ทุกคน ถ้าใครอยากเล่นตอนนี้ก็เข้ามาสมัครกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคน อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน คลิปยังไม่จบนะครับ ก็ผมลืมอธิบายไปอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคน ถ้าใครนะครับที่สมัครผมแล้วนะครับ ใครสมัครเล่นเกมของผมแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทุนนะครับ ผมยินดีที่จะคืนเงินให้ทุกคนนะครับ โอเคนะครับทุกคน เข้าใจกันนะครับ ทุกคนครับไม่ต้องกลัวเรื่องการเงินของเรานะครับผมบอกไว้แล้วนะครับว่าถ้าใครนะครับสมัครไปแล้วนะครับยี่สิบบาทนะครับถ้าใครยังเล่นไม่ได้ทุนนะฮะเกมของผมปิดตัวลงนะครับก็สามารถที่จะมาบอกผมผมสามารถคืนเงินให้ได้นะครับ ยังแถมเงินให้ด้วยนะครับทุกคนนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับโอเคครับทุกคน